สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Noriko Channel กับนัท Noriko ค่ะ และวันนี้นัทเอาเกมมือถือเกมใหม่มาฝากนะคะ กับเกม Disney Catch Catch นั่นเองค่ะ เป็นเกมจับผิดภาพนะคะ อันดับหนึ่งของเกาหลีค่ะ ผู้ให้บริการคือ Playpark นั่นเองค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะ ผ่าน Android และ iOS ค่ะ สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดรายละเอียดตัวเกมหรือรายละเอียดอื่นๆนะคะ นัทขออนุญาตแปะไว้ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดิมค่ะ เอาล่ะสำหรับเกม Disney Catch Catch นะคะ เป็นเกมจับผิดภาพที่รวบรวมเอาตัวการ์ตูนดิสนีย์มาอย่างหลากหลายเลยค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าจะเล่นง่ายเล่นสนุกแค่ไหน ไปลุยโลด โอเค เช็คชื่อทุกวันนะได้เงิน 100 คอย สวัสดีคุณยินดีต้อนรับสู่ Disney Catch Catch เนื่องจากพวกเรากำลังตามหาสมบัติที่หายไปในดินแดนดิสนีย์ที่วุ่นวาย รีบตามหาสมบัติให้กลับมาโดยเร็วกันเถอะ เราต้องการผจญภัยกันแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ยังไม่มีเรือ ถ้าอย่างนั้นเราไปหาเรือกันก่อน กดที่ Ship Shop เฮ้อ พอดีเลยฉันมีเรือให้ยืม ก่อนอื่นรับมันไปถึงแม้เจ้าจะใช้ชั่วคราวก็เถอะ รับ เตรียมพร้อมรบแล้วใช่ไหมล่ะ เริ่มออกรบกันเถอะ เอ้ย ออกผจญภัยนะ เห็น stage ของแต่ละอันแล้วใช่ไหม ต้องข้ามผ่าน stage พวกนั้นไปให้ได้จึงจะสามารถตามหาสมบัติได้ ถ้าอย่างนั้นออกเดินทาง stage ที่1หากอยากผ่าน stage ไปต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ภายในเวลา 180 วินาทีทำคะแนนให้ได้ 10 คะแนน แค่เปิดตาให้กว้างๆ เตรียมหารูปที่ผิดให้ดีๆ เตรียมตัว เอาล่ะ เริ่มกันเลยมะ เล่นเกม ใช้จำนวน1ขวดสีฟ้านะ นี่เป็นด่านแรกของเธอ เริ่มต้นเรียนรู้เกี่ยวกับเมนูข้างล่างก่อนนะคะ เมนูข้างล่างค่ะ ย้ายจอนิดนึงนะคะ จะเห็นได้ว่ามีแถบสกอร์ค่ะ แล้วก็มีจำนวนที่หาได้ทับจำนวนทั้งหมด มี item นะคะ hint แล้วก็ stop ค่ะ แล้วก็มี mission เป้าหมายก็คือจะบอกว่าต้องทำให้ถึงกี่คะแนน สำหรับ hint นะก็คือหาเหมือนเป็น item ค่ะสำหรับหาจุดผิดให้แบบอัตโนมัตินั่นเอง เอาล่ะ ครั้งนี้มาเริ่มเรียนรู้การเล่นอย่างจริงๆจังๆล่ะ เปรียบเทียบภาพ2ภาพนะ แตะที่จุดผิดพลาดเท่านั้นเอง ลองดูไหมล่ะ มารูปแรกนะเจอกับเจ้าโอลาฟค่ะจากการ์ตูนเรื่อง Frozen ดีมากเลย ต่อไป ทำให้ได้ สู้ๆ
Ready
Ready
go!
go โอลาฟ โอลาฟเหรอ 3แล้วมี5อันนะ มี5อัน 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 มีโคมไฟ อีกอันหนึ่งอยู่ไหนเหรอ เฮ้ย อย่าเพิ่งซีเรียส โอลาฟ อยู่ไหนเหรอ ตึ๊ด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  เจออันนานะนั่งอยู่ข้างหลัง แล้วยังไงเหรอ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อ้อ นี่ไงตาเหล่ เจอแล้ว ต่อมาเป็นครอบครัวโฟรเซนแทบทั้งหมดเลยนะ อืส โอ้3อัน 4อัน อีกอันเดียว อีกอันเดียว เย้ ครบแล้ว
タイムボーナス。
ไถโบนัส สำเร็จอย่างง่ายดายนะคะ สกอร์ล้นไปถึง 17,943 แต้ม เซตต่อไป ความสามารถเป็นไปตามล่ำลือจริงๆ ยอดเยี่ยม ฉันจะบอกข้อสำคัญให้ฟังนะ มี key ruby coin และ potion อยู่ด้านบน เป็นของสำคัญมากใช้ได้บ่อยๆในช่วงการผจญภัย แกลอรี่ แกลอรี่พวกจิ๊กซอว์ดิสนีย์จะถูกเก็บไว้ คอลเลกชันนะ เป็นที่เก็บสมบัติดิสนีย์ที่เก็บสะสมเอาไว้เช่นกัน สามารถออกผจญภัยเพื่อรับคอลเลคชันใหม่ๆได้นะ ต่อไปคือ Boat Shop หรือ Ship Shop นั่นเองที่สามารถอัปเกรดและซื้อเรือได้นะ หากซื้อเรือก็จะไปผจญภัยได้ อุ๊ปส์ ข้างล่างนะคะมี UI ใหม่ๆ เช่นคำว่าผลงาน ผลงานคือ มีผลงานนะคะ มีเพื่อน มีเชิญ มีของขวัญ แล้วก็ติดตั้ง โอเค ห้ามลืมเด็ดขาดตั้งใจล่ะ ฮะ ได้นะ ได้รางวัลอ่ะ 500 coin จาก Basic Tutorial หลังจากที่ฝึกสำเร็จนั่นเอง กดด่านที่2 stage ที่2เลย ภายในเวลา 210 วินาทีทำคะแนนให้ได้ 12 แต้ม เล่นเกม I love summer
Ready go!
โอลาฟนั่นเอง แต่เด่น ว้าว
좋아
จั๋ว มีเสียงภาคเกาหลีด้วยนะ โชวะ หรือโชวาโยแปลว่าดีนั่นเอง เดี๋ยวนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง หาก่อน ต้องมองไกลๆสินะ อ้อ นี่ไงแขน คุณอันนานะ กับผู้ชายตัวร้ายค่ะจำชื่อจริงของเขาไม่ได้นะ3แล้วอีกอันนึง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  อยู่ไหนเหรอ Let it go อยู่ไหนเหรอ อ้อยเงียบสิ ไหนเหรอ ตาจะทะลุอยู่แล้วนะอ๋อนี่ไงลายเสื้อของเขา อุ๊ปส์ หันคนละด้านกัน ลายเสื้อและอีกอันนึงนะ อีกอันนึงคืออะไรเหรออ๋อนี่ไง ธง
タイムボーナス。
ไทยโบนัส โอ้คะแนนไหลมาเรื่อยๆค่ะ 19,897 แต้ม เฮ้เฮ้เคลียร์ได้3ดาวจะได้จิ๊กซอว์ดิสนีย์ลองไปดูว่าเป็นจิ๊กซอว์แบบไหนนะ อู้ได้2อันเลยนะจากด่านที่แล้วด้วย สามารถดูเหล่าจิ๊กซอว์ที่รวบรวมไว้ได้นะที่แกลเลอรี่ จากเรื่อง Lion King นั่นเองค่ะหากทำจิ๊กซอว์ได้สำเร็จเนี่ยจะได้รางวัลเพิ่มขึ้น11เนี่ยจากเรื่อง Lion King นะ เอาล่ะ stage ต่อไปกันเลย ภายในเวลา160วินาทีนะทำคะแนนให้ได้ 1,400 1,400 เลยเหรอ โอเคไม่หวั่น ลุย เดี๋ยวก่อนฉันจะบอกเรื่องเกี่ยวกับ hint item นะ hint item สามารถแสดงจุดผิดได้1จุด ก่อนอื่นลองใช้ดูไหมล่ะกดที่ hint นะแล้วก็จะมีแสงเรืองๆรอบๆกดตึ๊ก แบบนี้ ถ้าใช้ตอนนี้มันจะแสดงจุดผิด ต่อไปเล่นให้ผ่านนะเดี๋ยวจะให้รางวัล5 hint เป็นรางวัลโอ้โห เย่ ภารกิจมา
Ready go。
ก็ จะ เปลี่ยนไวมาก2อันแล้ว2อัน2อัน2อัน3แล้วเย่ โอลาฟ ลูกกระตา ไฟ อะไรอีกอันนึงนะหัวสเวน ดอกไม้ โอลาฟไม่มีจมูก มืออันน่ะ และเหลืออีกอันนึงอ่ะอีกอันนึงอยู่ไหนนะอีกอันนึงอยู่ไหนนะ อีกอันนึงอีกอันนึง มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ใจเย็นๆนัดใจเย็นๆโนริโกะใจเย็นๆโอ้ยอยู่ไหนอ่ะ หาไม่เจออ่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเหรอ เงา ไม่ไหนแขนดอกไม้ โอ้ยใช้หินละกันน่ะ อ๋อดวงกระ ไกลมากดวงตานั่นเอง
タイ
ภารกิจสำเร็จนะคะเสียหินไป1อัน Time bonus ได้คะแนนทั้งหมด 13,079 แต้ม ได้3ดาวด้วยนะคะ เซตต่อไป ภายในเวลา 200 วินาทีทำคะแนนให้ได้ 15 แต้ม ลุย อาจารย์
レディーゴー。
Ready go การ์ตูนเรื่องนี้นะคะคลับคล้ายคลับคลาว่ามาจาก เรื่องโซเฟีย the First นะคะ เจ้าหญิงโซเฟียนั่นเอง โอลี่อู้แล้วก็สโนไวท์นะ มีสโนไวท์ด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ ใจเย็น2อันแล้ว แล้วอีกอันนึง อีกอันนึง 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 แขน ลายกระโปรง เจอแล้ว ดอกไม้ กระต่าย ม้าน้ำ อีกอันนึงเหรอ อะไรล่ะเนี่ย มองไกลๆสิ มันคืออันไหนเหรอ อ่ะมันอยู่ไหน ใจเย็นนะ ใจเย็น เดี๋ยวก็เจอ นี่ไง เขามีหน้าม้า โถ อู้พอกดผิดนะ มันจะลดเวลาด้วย 3 อันแล้ว 4 อัน ไม่น่ากดผิดเลยนะ อยู่ไหนอีกอันหนึ่งนะ อ๋อเนี่ยผมยาว ว้าว
タイムボーナス。
ใช่มานัส เย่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  สเต็ปต่อไป กำลังเล่นอย่างสนุกสนานใช่ไหม ทำการรีวิวน่าจะได้รูบี้เพิ่ม โอเค เดี๋ยวไว้ทีหลังละกัน กำลังเพลินนะ เอาละโอ้มีเลือกกล่องสมบัติด้วยเลข3ละกันเลขที่ดี ได้200คอยนะ <laughs> เศษที่5นะ ภายในเวลา170วินาทีทำคะแนนให้ได้16แต้ม มา เอาละมีข่าวดีมาบอก ถ้าหากเล่นเกมนะเจอกุญแจก็สามารถ กดเก็บได้นะ เก็บแบบนี้ ถ้ามองเห็นกุญแจแล้วต้องแตะเพื่อเก็บเอาไว้ เพราะเอาไว้ใช้เล่นในเกาะปลาวาฬ กุญแจต้องเคลียร์ mission โอเค
Ready
Ready
go!
go อย่า มาเรื่อยๆ มา เหลืออีกหนึ่งอันหนึ่งอัน ลายกระโปรง โอ้ เยอะจัง นะหนึ่งอัน สองอัน เหลืออีกสองรูป สองไม่ใช่สองรูปสองจุดนะที่ผิด นี่ตัวใหญ่ มา อ๋อนี่ไง เอเรียล ว้าว โอ้ไวไวมันต้องงี้มันต้องงี้
좋아
โจ้วะ โอ้ <gasps> กดผิดไปทีนึงนะ มือไวไปหน่อย ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย อุตส่าห์หาได้เร็ว ใช่แหละ เลื่อนสิ ข้างบน ข้างล่างไม่มี ผมนี่ไง โธ่ คุณหลอกดาว แถมโบนัส ว้าว 3 ดาว ค้นพบเกาะปลาวาฬ ในที่สุดเกาะปลาวาฬก็ถูกเปิดออกแล้ว สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ได้รับรางวัลมากมายเลยล่ะ รีบเข้าไปกันไหม แน่นอน ต้องหาชิ้นส่วนที่เข้ากับจุดพิเศษให้ได้ จึงจะสามารถนะเคลียร์เกาะปลาวาฬได้ค่ะ ภายในเวลา 200 วินาทีหาชิ้นส่วนที่ถูกต้องจำนวน 16 ชิ้น อันดับแรกลองเล่นดูก่อนไหม เตรียมตัว ผ่อนคลายนิ้วมือ โอเค ผ่อนคลาย เริ่มเล่น ก่อนอื่นจะบอกว่า ชิ้นส่วนนะต้องเลื่อนมาทางด้านซ้ายมือ หากผิดนะให้โยนไปทางขวามือ ลองทำดูไหม ดึงเอาไว้ด้านซ้าย อ๋อ ถ้าชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับรูปนะให้ดึงไปทางซ้ายมือ แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องให้เลื่อนไปขวามือ แบบนี้ ถ้าโยนผิดจะร่วงลงไปหลุมดำนะ และเวลาก็จะลดลงไปเรื่อยๆนั่นเอง ลองทำ mission ดูละกัน
Ready
Ready go อันนี้ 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 โอ้นี่ ว้าว โอ้ ไว ไวไปไหม ใจเย็น เฮ้ย ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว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  ไวไปไหมเนี่ย หู อ๋อ โอ้ย ชิป อ้าว ชิป อ้าว โลก โลก โลกทำไม ไม่เกี่ยว เกี่ยว ไม่เกี่ยว เกี่ยว อ๋อ ไม่เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว ไม่เกี่ยว เกี่ยว ไม่เกี่ยว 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 ท่องเลยนะ ท่อง ไม่เกี่ยว โอ้ โอ้
タイムボーナス。
Time bonus ให้เลือกจิ๊กซอว์นะ ไหนสุ่มสิ คืออะไรเหรอ ตกลง โอ้ ได้ชิ้นส่วนนะ จากเรื่อง Frozen มา เฮีย ต้องได้อย่างนี้ ไปยังแผนที่นะ ว้าว เอาละมาดูด้านนอกกันบ้างละกัน มา เริ่มต้นที่อันแรกรูปกุญแจ วิธีรับกุญแจนะ กุญแจจะจำเป็นในการเข้าสู่เกาะปลาวาฬ หากพบกุญแจนะในรูปที่เราเล่นกันนะ ก็อย่าลืมเก็บไว้ด้วยนะจ๊ะ แกลอรี่ แกลอรี่นะคะ ตอนนี้มีแกลเลอรี่ทั่วไป ถ้าทำรูปสำเร็จก็คือรูป Lion King ก็จะได้ 1,000 โก ตรงนี้เกาะปลาวาฬคือ Frozen เป็นจิ๊กซอว์ของ Frozen นั่นเอง ถ้าทำสำเร็จจะได้ 6 ruby กิจกรรมคืออะไรเหรอ ไม่รู้นะ พิเศษไม่รู้นะ สำหรับใครที่ทราบนะ หรือเล่นไปไกลกว่านัดแล้ว สามารถเม้นบอกได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ต่อมา คอลเลกชัน วินนี่เดอะพูนะ คืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครที่รู้เม้นตอบใต้คลิปเลยจ้า Ship Shop นะคะ อ๋อ ตรงนี้นะ เราสามารถซื้อเรือแล้วก็อัปเกรดเรือได้นั่นเอง โหเท่าที่เห็นนะ เรือแต่ละลำก็จะมีจุดเด่นแล้วก็ผลของมันไม่เหมือนกัน เช่นจุดเด่นของมันคือเพิ่มเวลา 12 วินาที แล้วก็เพิ่มคะแนนโบนัส 10% เรือถัดไปก็จะป้องกันการแตะผิด 2 ครั้ง คะแนน Perfect 50% อะไรแบบนี้นะ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลย ดูสิเลื่อนไปยังไงก็ไม่หมดนะ เยอะมากๆเลยทีเดียว สำหรับเพื่อนๆชอบเรือลำไหนก็สามารถซื้อขายได้เลยนะ แต่นัดยังไม่ซื้อเพราะนัดยังไม่มีเงินนั่นเองค่ะ สามารถแลกได้ด้วยการใช้รูบี้นะในการแลกซื้อ ต่อมาโหมดอันดับ 3 วันคืออะไรเหรอ ต้องถึง stage ที่ 8 ก่อนนะคะ และจะเข้าสู่โหมด ranking นี้ได้ โอเค มา ของขวัญ Daily Request นะ น่าจะเป็น Daily Request หรือเปล่า รับก่อน โอเค ไม่มีของขวัญ เมื่อกี้อ่านผิดนะคะ Daily Reward ค่ะ พูดผิด มา ข้อความไม่มีอะไร ปาก อ๋อ สามารถเลื่อนปิดเมนูได้นะคะ กดที่ทางด้านขวาแบบนี้ เอาล่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนะ เบื้องต้นกับเกม Disney Catch Catch นะคะ จากค่าย Playpark นั่นเองค่ะ เป็นเกมจับผิดภาพที่มีหลากหลายสไตล์เอามากๆเลยนะคะ และยังรวบรวมค่ะ การ์ตูนดิสนีย์ที่มากมายหลายเรื่องมากๆเลย เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ เกมนี้นะ ค่อนข้างจะเล่นง่ายเลยนะ เล่นกันเพลินๆกันเลยทีเดียว นัทลืมบอกไปว่าเกมนี้นะคะใช้สายตาเล่นค่อนข้างมาก ดังนั้นเล่นแล้วก็พักผ่อนสายตากันบ้างนะคะ ที่สำคัญค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้นัทด้วยนะคะ หากเพื่อนๆ กด subscribe เพื่อนๆ จะได้รู้ข่าวนะ หรือคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยที่ช่อง Noriko Channel อย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ เอาล่ะ นัทต้องขอตัวไปเล่นเกม Disney Catch Catch ก่อนละกันนะคะ ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ see ya บ๊ายบายค่ะ